สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้าจุดสองศูนย์ ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดหกเก้า ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ มีการอ่อนตัวลงมาประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ทองคำได้รับแรงกดดันจากข้อมูลของสำนักงานสำมะโนประชากรและสถิติของฮ่องกง ระบุว่าการนำเข้าทองคำสุทธิของจีนผ่านฮ่องกงลดลงสู่ระดับ เจ็ดสิบสี่จุดสองศูนย์สอง ตัน ลดลงจากระดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหกสี่ ตันในเดือนมีนาคม หรือร่วงลง สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการนำเข้าทองคำทั้งหมดของจีนยังคงมีการปรับตัวลดลงในเดือนเมษายน หากเทียบจากเดือนมีนาคมเช่นกัน ประเด็นดังกล่าวสะท้อนให้เห็นแรงซื้อทองคำจากจีนซึ่งเป็นผู้ใช้ทองคำอันดับหนึ่งของโลกที่ชะลอตัวลง ส่งผลให้พอราคาทองคำมีการขยับขึ้น ราคาทองคำจึงขาดแรงหนุนเพิ่มที่จะดันราคาทองคำให้ขยับขึ้นต่อ ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงหนุนเพิ่ม เมื่อจีนเผยได้แจ้งเตือนเรือรบสหรัฐให้ออกจากทะเลจีนใต้ ทางการจีนมีการแถลงการณ์ในวันนี้ว่าเรือรบของจีนได้เตือนเรือรบลำหนึ่งของกองทัพสหรัฐให้เดินทางออกไปหลังจากเรือรบของสหรัฐได้แล่นเข้ามาในเขต สิบสอง ไมล์ทะเลรอบเกาะเทียมแห่งหนึ่งที่สร้างโดยจีนในทะเลจีนใต้ โฆษกกระทรวงกลาโหมของจีนได้มีการออกแถลงข่าวว่าจีนได้แสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากต่อสหรัฐเรื่องการลาดตระเวนของเรือลำดังกล่าว ขณะที่ทองคำได้รับแรงหนุนเพิ่มจากแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งอังกฤษยังคงได้รับผลกระทบจากกรณีเบร็กซิต สำนักงานสถิติแห่งชาติของอังกฤษเปิดเผยว่าเศรษฐกิจของอังกฤษชะลอตัวลงมากเกินคาดในช่วง สาม เดือนแรกของปีนี้ ขณะที่อัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากการการลงมติออกจากสหภาพยุโรปของอังกฤษหรือเบร็กซิตส่งผลต่อการใช้จ่ายภาคครัวเรือนโดยเศรษฐกิจของอังกฤษขยายตัวในอัตราต่ำที่สุดในรอบหนึ่งปีในไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งทั่วประเทศในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า ทั้งนี้ จี ดี พี ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์ จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับตัวเลขการคาดการณ์ก่อนหน้าที่ระดับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างไรแล้วก็ตามทองคำได้รับแรงกดดันเพิ่มเมื่อแนวโน้มทิศทางราคาน้ำมันอาจมีการขยับขึ้นและประเด็นดังกล่าวอาจไปหนุนสินทรัพย์เสี่ยง โดยแหล่งข่าวมีการเปิดเผยว่าโอเปกอาจจะลดกำลังการผลิตต่อออกไปอีกหนึ่งปี กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันและโอเปกและนอกกลุ่มโอเปกเตรียมที่จะขยายเวลาการลดกำลังการผลิต โดยอาจจะขยายเวลาดังกล่าวออกไปถึง สิบสอง เดือน เพื่อลดปริมาณสต็อกน้ำมันที่ล้นตลาด และพยุงราคาน้ำมันดิบไว้ โอเปกจะมีการหารือกันที่กรุงเวียนนาในวันนี้ ว่าจะขยายข้อตกลงดังกล่าวออกไปจนถึงเดือนธันวาคม ซึ่งโอเปกและผู้ผลิตน้ำมันนอกกลุ่มโอเปก สิบเอ็ด ประเทศ ตกลงที่จะลดกำลังการผลิตลง หนึ่งจุดแปด ล้านบาร์เรลต่อวัน ในช่วงครึ่งปีแรกนี้หรือไม่ การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ เวลาเดียวกันมีการเปิดเผยดุลการค้าประจำเดือนเมษาและตัวเลขสต็อกสินค้าคงคลังภาคค้าส่ง สามทุ่มทางฝั่งสหรัฐยังมีการกล่าวสุนทรพจน์ของนางลาเอลเบอร์นาร์ด สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก และ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด และ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หากราคาทองคำขยับขึ้นทดสอบแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อาจโดนแรงขายออกมาหากไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆเพิ่มเติม ทั้งนี้นักลงทุนอาจจะมีการแบ่งทองคำออกขายในโซนดังกล่าว ขณะที่หากราคาอ่อนตัวลง อาจจะพิจารณาเข้าซื้ออีกครั้งหากราคาไม่หลุดระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ